สวัสดีครับ เช้าวันพฤหัสนะครับคลิปของโอ๊ตออนไลน์กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ ช่วงนี้สายของเก่านะสัญญาจะไว้เซเว่นก็ยังไม่ไปใจเย็นๆเดี๋ยวไปให้แน่นะขอเคลียร์ของเก่าก่อนแล้วกันนะครับ คลิปนี้นะครับจัดทำโดย oatonline.com นะครับเว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์นะครับผ่าน eBay Amazon แล้วก็ช่วงนี้เรามีโปรโมทคอร์ส dropship นะครับการันตีคืนเงินนะฮะเต็มจำนวนเลยถ้าเกิดเรียนแล้วขายไม่ได้นะครับเป็นสินค้าไทยแล้วก็ส่งด่วนนะครับถูกกว่าไปรษณีย์ไทยนะฮะคุณภาพเกรดส่งออกเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อได้นะครับ @oatonline นะครับ 0661599399 ครับ อ่ะมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ ชิ้นนี้เหมือนเดิมฮะผมก็ใช้เครื่องมือนะฮะหาสินค้านะครับ ผมว่า เพื่อนๆก็เห็นกันอยู่นะ เรทที่ขายได้ประมาณ 2,000 แต่ต้องคุ้มค่าส่งหน่อยนะครับแต่ผมมองว่าสินค้าอย่างนี้มันเป็นของเก่าเราไม่จำเป็นต้องขายเท่าเขาก็ได้นะครับ ถ้าเราเหลื่อมๆว่าบวกค่าส่งแล้วฉันไม่ค่อยมีกำไรก็ตั้งให้เอากำไรสัก300ไปเลยจริงๆนะผมว่า นะครับแต่ประเด็นที่ต้องเลือกมาชิ้นนี้เพราะว่าขายได้แล้ว4โซ โอ้ แปลว่าเป็นดีไซน์นะที่ลูกค้า สนใจสั่งเรื่อยๆถามว่าสมมติถ้าคุณได้กำไรสัก300 400สำหรับชิ้นนี้ต่อเดือนหนึ่ง ต่อเดือนนะเขาบอกเอาไอโอ๊ตมึงพูดอะไรเนี่ยได้ตังค์แค่300ต่อเดือน เอาโอ๊ตก็จะตอบก็กูไม่ได้บอกให้มึงขายอย่างเดียวนี่ ใช่ไหมมึงก็ขายอย่างหลายอย่างขายเป็น100อย่าง200อย่างสิถ้าไอเนี่ยทำเงินให้มึง300บาทอะแล้วอย่างอื่นอีกอะทำเงินให้มึง500บาททำเงินให้มึง1,000บาทอะเดือนเดือนนึงมึงก็ได้เป็นหมื่นไหมอะจริงไหมอะ เพราะฉะนั้นบางทีอย่ามาถามโง่ๆเลยว่าเอ้า ได้300บาทต่อเดือนขายทำเหี้ยอะไรจริงไหม ขอโทษนะฮะอันนี้อารมณ์แบบ ช่วงนี้หงุดหงิดนะหมูแพงไก่แพงไข่แพงน้ำมันแพง น้ำมันพืชแพง คือยังไงมันก็มาถึงเราหมดอะเพราะแม่ค้าเขาซื้อเขาก็ต้องมาผัดทำอาหารให้เรานะฮะโคตรหงุดหงิดเลยช่วงนี้มีใครไม่หงุดหงิดบ้างไหมฮะ บอกว่าดีจังเลยและมีบนอีกขอให้ขึ้นค่าแรงค่าแรงอย่าลืมนะฮะหลายๆคนของหงุดหงิดในคลิปหน่อย ค่าแรงเป็นต้นทุนในโรงงานต้นทุนในการผลิตสินค้า ถ้าค่าแรงขึ้นนะฮะ ต้นทุนผลิตสินค้าเพิ่มขึ้นสินค้าก็แพงขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นผมอยากแนะนำสิ่งที่คุณต้องทำคือ อย่าขึ้นค่าแรงแต่คุณต้องหารายได้เสริมคุณจะไม่เรียนผมก็ได้แต่ผมอยากให้คุณทำ eBay แล้วมันไม่กระทบกระเทือนคนอื่นคุณทำงานกลางวันไปเย็นๆคุณก็ขาย eBay ได้กำไรวันละพันก็ได้เดือนหนึ่งคุณก็ได้เงินขึ้นมา 30,000 แล้วคุณก็จะไม่บ่นเลยว่าหมูแพง จบ นะฮะของหงุดหงิดเพราะบางคนก็บอกไงทำไมค่าแรงไม่ขึ้นอยากได้ค่าแรงขึ้นคุณครับค่าแรงคือต้นทุนฮะ อย่าขึ้นค่าแรงดีแล้วครับ เพราะว่าเกิดคุณดูตอนสมัย200เป็น300ดิข้าวขึ้น10บาท วันนี้หมูขึ้นไก่ขึ้นนะฮะถ้า ค่าแรงขึ้นข้าวก็เพิ่มขึ้นอีก10บาทนะครับ หงุดหงิดขอโทษนะฮะอ่ะกลับมารายงานกลุ่ม eBay ของโอ๊ตออนไลน์นะครับวันนี้คุณเจมาโหดอีกแล้วนะลง2ออก8โอ้โหเพื่อนๆอิจฉากันเต็มเลยนะฮะนี่คุณอุสมานผมชอบมากคนนี้แม้คุณจะทำแล้วหยุดไปแต่กลับมานะฮะคุณอุสมานนี่ออกเกือบทุกวันเลย คือคนเรามันเก่งอยู่แล้วอ่ะพอมันเก่งมันก็ไปได้อ่ะ สุดยอดไหมล่ะ ทำนะทำกันนะ คุณเจผมบอกเลยนะกำไรวันหนึ่งเดี๋ยวนี้ผมว่าไม่ต่ำกว่า 2,000 คุณคูณดิ 2,000 2,000 แกคือไม่ต่ำนะ บางวันอาจจะ 3-4,000 ด้วยซ้ำผมบอกเลยกล้าพูดเลยจริงๆแล้วก็เมื่อวานนะฮะก็จะมีสมาชิกส่งของโอ้ยเมื่อวานส่งกันละนาวเลยจริงๆสุดยอดมากนะฮะเมื่อวานคุณเปิ้ล คุณกวางคุณโอ้ยเพียบสุดยอดเลยเมื่อวานนะฮะแต่เอามาโชว์แป๊บๆไม่ได้นะเอาเป็นว่าส่งกันดีมากเฮ้ยโชว์ได้สิ นี่นะครับนี่ก็ได้ส่งของนะครับสมาชิกก็ขายกันดิบดีโอ้โหดีใจด้วยจริงๆกับสมาชิกของโอ๊ตออนไลน์นะครับ บิวกันไปเพื่อนๆสู้สู้สู้ อ่ะต่อมาครับสินค้าชิ้นที่2นะครับผมก็ ขายได้800กว่าแต่ผมมองว่าเฮ้ยหาได้หาได้หาได้แล้วขายดีด้วย12โซแล้วดูแบบกันไปนะดูแบบกันไปนะฮะ800โอเคอยู่ขายได้เลยบอกเลยเพื่อนๆหาได้นะฮะ สุดท้ายครับ พิเศษนะฮะไม่ใส่ไข่นะฮะแต่พิเศษนะครับสำหรับสมาชิก eBay ของโอ๊ตออนไลน์ถ้าคุณคิดว่าคุณหาได้คุณอยากรู้ว่าเขาใช้ keyword อะไรคุณอยากเห็นสินค้าว่าเต็มๆเป็นยังไงนะฮะ ขอเฉลยได้ที่โค้ด B13012022 สำหรับตัวแรกนะครับแล้วก็ขอเฉลย ได้ที่ B13012022S2 สำหรับตัวที่2นี่คือสิทธิพิเศษนะครับของสมาชิก eBay ของโอ๊ตออนไลน์เราสัญญากันแล้วว่าเราจะอยู่ดูแลคุณนะแล้วผมก็ทำอย่างนี้มาเป็นปีๆแล้วการันตีเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจเรียนกับโอ๊ตออนไลน์รับรองเราไม่ทิ้งกันนะฮะทำทุกวันทำให้คุณดูจนเบื่อว่างั้นเถอะนะฮะสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ LINE @oatonline นะครับเบอร์โทร 0661599399 ครับ ทิ้งท้ายนะฮะหากเจอเราบนเฟซ เหมือนเดิมนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าเจอเราบน Facebook ที่เราตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจทำ Facebook ก็ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งเพราะพอเรามีคลิปใหม่ๆนะฮะเพื่อนๆก็จะรับการเตือน win-win ผมได้วิวส่วนคุณ ก็ได้ความรู้ได้นู่นได้นี่บางหลายๆวันก็เห็นของเต็มๆนะอาจจะมีบางวันบ้างเห็นบางส่วนเพราะมันเป็นของดีจริงๆขอให้กับเพื่อนๆสมาชิกที่เขาเสียเงินนะฮะสิทธิพิเศษเขาหน่อยจะมาปล่อยฟรีหมดก็ไม่ได้จริงไหมหวังว่าทุกคนจะเข้าใจเหมือนหมูแพงอ่ะ ขึ้น5 บาท10 บาทคนซื้อก็เข้าใจเพราะหมูมันแพงจริงโอ้ย ไปละ ช่วงนี้หงุดหงิด